สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมมีคลิปสั้นๆเนาะเทคนิคดีๆสำหรับคนปลูกฝรั่งที่ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเนาะสายพันธุ์ไต้หวันหรือสายพันธุ์ไส้แดงที่นำเข้ามาใหม่นะใครอยากได้ทุก เขาเรียกว่าไงใครอยากคืนทุนไวผมมีเทคนิคดีๆมาบอกเนาะมาแนะนำกันก่อนก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆเนาะคืนทุนเรื่องค่าต้นพันธุ์ได้ก่อนเลยเนาะใครเอาวิธีนี้ไปทำตามนะผมว่าเขาเรียกว่าไงคืนทุนได้ไวเราไปซื้อกิ่งพันธุ์มาที่มีราคาแพงๆอะเนาะกิ่งพันธุ์ฝรั่งที่แบบ ราคาแพงๆหงชวนสืออะไรพวกนี้ลองมาทำวิธีนี้ดูครับเอาค่ากิ่งพันธุ์คืนก่อนเราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหนักอะเนาะโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะว่ามีวิธียังไงกันบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ โอเคครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะเนาะสำหรับใครอยากทำกิ่งพันธุ์ฝรั่งขายนะแล้ว ต้นที่เราซื้อมาเนี่ยกิ่งมันน้อยวันนี้มีวิธีเพิ่มปริมาณกิ่งให้เยอะขึ้นเนาะเผื่อใครเอาไปทำพันธุ์จำหน่ายนะ ดูนะครับอันนี้เป็นวิธีแต่งต้นเพื่อได้เพื่อให้ได้กิ่งเยอะขึ้นนะกิ่ง
ใช่
นี่เดี๋ยวดูนะผมถอย
อันนี้ อันนี้เราเอา
อืม
อันนี้เราเอา
อีกเดือนหนึ่งจะแตกกิ่งเยอะ ที่เรารูดไว้
แล้วก็
อ่า รูดให้หมด
ไออันไหนที่สมมุติว่าเราจะ ไอเราเราตอนตรงเนี้ยใช่ไหม
อ่า
อ่ะไอตรงที่เราไม่เอาอะข้างล่างอะ
อ่า
ข้างล่างเนี้ย ทิ้งไปเลย
อ๋อคือใต้ใต้จากตุ้มตอนเราไปแล้วใช่ป่ะ
อ่า
อืม
ทิ้งไปเลย
อีกเดือนหนึ่งมันก็จะแตกมาเยอะแบบนู้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือจากสิบกิ่งอ่ะเพิ่มมาเป็นสามสิบกิ่งได้
อ๋อนี่วิธีเพิ่มจำนวนกิ่งเนาะ
ใช่
คือรอบแรกเนี่ยทรงมันเป็นยังไงก็แล้วแต่คือถ้าเราเริ่มตอนไปแล้วเนี่ยเอาเอาทุนคืนรอบแรกไปแล้วนะอันนี้เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ทำให้กิ่งที่แตกออกมาใหม่เนี่ยมันทวีคูณขึ้น
เนี่ยเนี่ยมาดูเต่งกิ่งมันแตกใหม่
อ่านี่นะ นี่
มา อันนี้พอเราตอนตอนเสร็จใช่ไหมมันก็แตกใต้
อ๋อ นี่นะ
ใต้ตุ้ม นะ
อืมอันนี้เราก็ได้ไปแล้วชุดหนึ่ง
ใช่แล้วพออันนี้รอมันโตปุ๊บเราก็ได้อีก
อันนี้ก็จะ อ่าอีกเดือนหนึ่งเราก็ได้อีกชุดหนึ่งละ
ใช่
อ๋อ
แต่ที่เรารูดไว้เนี่ยจะเยอะตาละกิ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยถ้าถ้ารูดหมดนะเห็นเห็นข้อตาอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่พอมันแตกมาก็ตามตามตาตามตา
อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
ที่ต้นใหญ่อ่ะ
ต้นไหนที่รูดแล้วนี่นี่นี่
อืมข้างล่างรูดแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนั้น
อ่ะ ไปดูกันนะ
เนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย เนี่ย เห็นไหม
ไหน
มันจะแตกตามข้อตามตา
รูดได้ปะ รูดใบให้เห็นชัดๆอ๋อนี่ไง มันก็จะแตกมาใหม่
มันก็แตก เนี่ยสมมติว่าตัดออกไปหนึ่งมันก็แตกมาสาม
อ่า อืม
ตัดหนึ่งแตกออกมาสาม
อ่า มันมืดไปหน่อยตรงเนี้ย
ลูกนี้ไม่เอา ติดดิน
อืม
เนี่ยสมมติเนี่ยเนี่ยอันนี้คือตัดไปแล้ว
อ่า
เนี่ยมันก็จะแตกนะ
อ๋อมันก็จะแตกทวีคูณขึ้นมา
อ่า
หนึ่งเป็นสอง
ใช่
เนี่ยเนาะอันเนี้ยก็คือ เขาตอนตรงนี้ใช่ปะตรงบริเวณข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเนี่ยมันก็จะแตกมาใหม่
จะแตกเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม รอบสองกิ่งมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆโอ้
หนึ่ง ใช่ เนี่ย เนี่ยขึ้นมาสองเลย
อ่า
อันนี้สาม
อืม คือหลักๆเลยคือต้องรูด
ใช่แต่งต้น
ต้องแต่งต้นรูดใบด้วย ถ้าไม่รูดใบเขาจะไม่ค่อยแตกใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวนะ วันนี้กล้องอาจจะ ฟึบไปฟึบมาหน่อยนะ อยู่ในแปลงต้นมันถี่มาก อ่ะ พอตอนเสร็จเขาก็จะมาไล่ดิ อย่างนี้ต้องเอาออกปะ เนี่ย
ออกมันสั้น
อ๋อ
ไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวแต่งเอา
เขาก็มาแต่งกิ่งอีกทีนึง
แต่งแล้วก็จะเป็นพุ่มนี้สวยหน่อย
อืม
ก็จะไปกิ่งเดียว
ก็ถ้าอยากได้กิ่งเยอะๆก็ต้องทำวิธีนี้นะ
แต่งต้นไป
เนี่ยอย่างเงี้ย ใบอึบเลย
ต้องรูดให้มันโป่งอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันโป่งโป่งแล้วมันแตกดี
คือเข้าใจถูกไหม คือถ้ามันโป่งแล้วมันได้รับแสงอะไรเงี้ย
ใช่
เกี่ยว
ตามันก็จะ
ตามันยิ่งแตก
ตามันจะแตก
อ๋อ
แบบมันก็เหมือนต้องการแตกตาเพื่อมาหาอาหารเพิ่ม
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
เหมือนเหมือนเหมือนครัวเขาไม่มีแล้วอะ
ใช่
อืม
เราไปรูดใบเขาทิ้งอะ
ต้อง
เนี่ย
ใช่เราต้องสร้างครัวใหม่ขึ้นมา
อืม
เนี่ยขึ้นมาสองตา
เนี่ยใต้ตุ้มที่ตอนไปเขาก็จะแตกมาใหม่
ต้องการเดียวกัน แตกมาใหม่ นี่อย่างเงี้ยก็เพิ่งจะแตก
อ่า เนี่ยปกติแล้วนะ ไม่มีใครมาบอกอย่างนี้นะ บางส่วนนี่เขาไม่ให้เข้าเลยนะ
ไม่เข้า
อันนี้ให้ดูเนี่ยเต็มเต็มเลย พามาดูกิ่ง พามาดูต้นพันธุ์แท้ๆเลยแบบนี้ เขาจะรูด ให้มันโป่งที่สุดอะเนาะ บริเวณตาที่ที่โดนแสงมันก็จะแตก มันก็จะแตกมาใหม่ประมาณเนี้ย
แตกแตกมาใหม่มันก็จะพุ่ง
อ่า อันนี้อันนี้คือตัวอย่างให้ดูเฉยๆมันจะแตกขึ้นมาใหม่ จริงๆมันต้องเป็นกิ่งกระโดงอย่างนี้นะ
ใช่
คือเราตอนตรงนี้ปุ๊บ
มันก็จะแตกตามนี้
ตอนตรงนี้ไปอ่า มันก็จะมาแตกด้านล่างที่เราตอน
มันแตก ใช่
เราก็ได้ต้นเพิ่มอีก เออ บางคนนะเห็นแบบ เออ ต้นต้นมันชะลูดเนาะเขาก็ตอนแค่นั้นแล้วเขาไม่รูดใบ
ไม่รูดใบไม่แต่ง
อ่ามันก็ไม่ค่อยแตก
มันก็คือมันก็ไม่ค่อยแตก
อืม เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยเหมือน
อันนี้มันแตกมาแล้ว
ใช่ปะ เนี่ย อันนี้แตกมาแล้วเนี่ย
แตกมาแล้ว
อ่า
อันนี้ไว้ตอนรุ่นหน้า
อ่า อีกเดือนสองเดือนก็ตอนเพิ่มได้แล้ว
เดือนหน้าตอนได้แล้ว
เนี่ย
เนี่ยแต่พอเราคุมอันนี้ปุ๊บ
อืม
เราก็ตัดมันไปก่อน
อืม
อันนี้เราก็เด็ดลูกนี้มันก่อนดูกิ่งมันแกน
อ่า เนี่ยครับแล้วระหว่างนี้เขาตอนไปเขาก็จะแต่งไปด้วย เด็ดลูกเด็ดอะไรทิ้งไว้
เหนื่อยเด็ดลูกดก
อืม ลูกมันดกเกิน
ดกจัด
เนี่ย ทุกกิ่งมีมูลค่าหมดเลยนะ ท่องไว้สองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยนะ
เอาทางไหน
<laughs> เนาะ ก็เป็นวิธีเขาเรียกว่าเอาทุนคืนก่อนสำหรับ เอ่อ
แล้วแต่บางคนนะซื้อต้นพันธุ์น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปขยายเอา
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะแต่ใช้เวลาหน่อยใช่ไหม
ใช่
เราก็เอาเวลาแลกเอา สมมติว่ากิ่งหงจวนซื่อ แล้วก็เฟิร์นหงมี่เนี่ยสองร้อยสามร้อยแล้วบางคนก็ไม่มีงบประมาณเนาะ
อ่า
ก็ซื้อไปต้นสองต้นเงี้ย ก็รอให้เขาเขาเรียกอะไรโตขึ้นมาหน่อยนึง
โตขึ้นมาหน่อย
เริ่มตอนได้แล้วก็ตอนไปขยายเองอยากได้ปริมาณเยอะก็เนี่ยมาดูวิธีตัดแต่งไปอีกทีนึง
ตอนขยาย ตัดแต่งไว้
อืมดูครับ
พอแต่งต้นมันโป่งปุ๊บมันก็จับง่าย
แถวนี้เขาก็จะทางทางชาวสวนแถวนี้ก็เขาเรียกว่าใช้ทุกกิ่งให้มีประโยชน์ ให้มีคุณค่า
เอาแทบหมด
เนี่ย เห็นว่าต้นเดียวเนี่ย
ทุกกิ่งเป็นเงินหมดแล้ว
ทุกกิ่งเป็นเงินหมดเนี่ยฝั่งนั้น <laughs> คือปล่อยทิ้งไว้มันก็เสียเปล่านะกิ่งใช่ไหม
ใช่
บางทีเราต้องตัดแต่งทำผลอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนออกไปด้วยเลยก็ได้ อืม
แต่ถ้ากิ่งต้นเอาลูกกับต้นเอา กิ่งมัน มันจะไม่เหมือนกัน
บำรุงคนละอย่างใช่ไหม
ใช่มันเนี่ยอย่างสมมติเราปลูกชีสปลูกถี่ใช่ไหม
อ่า
เวลาไว้ลูกมันไว้ลำบาก
ไว้เยอะไม่ได้ห่อก็ยากใช่ไหม
ไม่ได้ห่อลำบาก
ทำงานก็ยากมันไม่เหมือนตอน
อันนี้ตอนเนาะแล้วตอนนั้นกิ่งมันชะลูด
อืม
มันพุ่ง
โอเค วันนี้ได้เคล็ดลับเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ก็จริงๆก็ มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะสำหรับใครรู้แล้วใครรู้วิธีการอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านได้เลยครับตรงนี้ผมมาแชร์ให้ดูเนาะก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากชาวสวนจริงๆ แล้วก็ เรียกว่าบอกกันแบบไม่มีกั๊กเนาะบางบางสวนนี่เขาไม่บอกนะ ขอเข้าไปเขายังไม่ให้เข้าเลยด้วยซ้ำอันนี้พามาดูถึงถึงที่เลย แล้วก็ทำให้ดูด้วย เนี่ยเนาะสำหรับใครที่ซื้อกิ่งพันธุ์มาราคาแพงก็ลองดูครับเผื่อเอาทุนคืนก่อน อย่างน้อยๆเราก็ทำกิ่งขายได้ก่อน หรือไม่ก็ทำกิ่งขยายพันธุ์เองก็ได้เนาะ
ขยายเพิ่มเอง
เออ
แล้วก็ปลูกเพิ่ม
คืออยากทำผลเงี้ยแต่ถ้าราคากิ่งมันแรงเงี้ยเราก็ปลูกแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลย เพราะว่าผมว่าต้นทุนเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ มาจากค่ากิ่งพันธุ์เนี่ยนะ
บางส่วนลงเป็นพันพันต้นเงี้ย
อืม อืม
ที ก็แล้วแต่ถ้ามีงบก็ลงได้ถ้าไม่มีงบก็ใช้เวลา
อืม อืม ก็ก็ก็แลกกันนะนะ
แลกกัน
บางคนมีเงินก็ใช้เงินทำงาน บางคนยังไม่ค่อยมีขนาดนั้นก็ใช้ใช้เวลาแลกเงินเอา
ใช้เวลาไปก่อน
มันผมว่ามันก็ได้ได้เรียนรู้ด้วยนะ ผมว่าได้เรียนรู้ด้วย คือ
ความรู้ก็อยู่ที่เรานะ
เอ่อความความรู้ก็อยู่ที่เราลงมือทำเนี่ย เราก็ค่อยๆตัดแต่งไปอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้ความรู้เพิ่ม โอเคครับ วันนี้ก็ ทริคเล็กๆทริคสั้นๆนะเนาะไม่ได้ยาวอะไรก็เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่ติดตามช่องเราอยู่เนาะก็ใครไม่มีเงินทุนมากพอก็ซื้อซื้อปริมาณน้อยแล้วก็เราก็มาขยายพันธุ์เอง หรือใครซื้อมาแล้วต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นได้ฟอร์มสามารถขยายพันธุ์ได้แล้ว ก็สามารถเอาตรงเนี้ยไปหารายได้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าไงคืนทุนก่อนเนาะเพื่อเอาตังค์ไปต่อยอดทำอย่างอื่น เอามาไว้ บำรุงต้นพันธุ์อะไรเงี้ยเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พามาชมวิธีแต่งต้นเพื่อให้ได้กิ่งปริมาณมากๆกันเนาะโอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะสำหรับใครต้องการกิ่งพันธุ์โอเคครับตอนนี้เรามีกิ่งพันธุ์จำหน่ายแบบออนไลน์แล้วเนาะใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่ปุ้มพันไม้เนาะอยู่ข้างหลังผมนี่เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง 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 สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้าเนาะ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่องราคาค่าส่งราคาต้นพันธุ์นะเนาะตอนนี้มีกิ่งพันธุ์ฝรั่งหงเป่าสือ
เปิ้ลหงมี่
เฟิ่นหงมี่แล้วก็มีกิ่ง
ซุยมี่
กิ่งพันธุ์กระท่อมแล้วก็มีซุยมี่ด้วยก็ลองโทรเข้ามาดูเนาะส่วน อยากได้กิ่งพันธุ์อะไรก็ลองลองสอบถามครับ
ต่อไปจะทำเป็นพวก มะม่วงครับ
อ่าก็จะมีมะม่วงขนุนอะไรพวกนี้พวกไม้พวกไม้ผลอะไรพวกนี้ทางนี้เขาก็ทำพันธุ์คุณภาพจำหน่ายอยู่แล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ส่วนมีต้นนั้นต้นเดียว
แกรู้ส่วน
อยู่นี่เนี่ย